สวัสดีครับ เนื่องจากระยะนี้นะครับมี เพื่อนๆนะครับ หลายท่านสอบถามเรื่องไผ่เลี้ยงหวานกับ ไผ่สะดิ้งนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือไม่นะครับ ทางสวนก็ตอบไป หลายท่านแล้วนะครับ วันนี้เลยถือโอกาสถ่าย มีอยู่หนึ่งท่านนะครับ แจ้งทางสวนมาว่า ได้รับข้อมูลนะครับ จากบางท่านมาว่า ไผ่เลี้ยงกับไผ่สะดิ้งเป็นคนละสายพันธุ์นะครับ ก็จะแจ้งเบื้องต้นนะครับว่าไผ่เลี้ยงเนี่ยจะแยกออกมาเป็น2สายพันธุ์หลักๆนะครับ ก็คือไผ่เลี้ยงใช้ลำนะครับ หรือไผ่เลี้ยงหนัก ถ้าทางอีสานเราก็จะเรียกไผ่สร้างไผ่หรือไผ่เสียงไผ่นะครับ ซึ่งก็เป็นกอนี้นะครับที่กำลังถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม สมาชิกท่านนั้นแจ้งมาว่าผู้ที่ปลูกนะครับ คือผู้ที่จำหน่ายดีกว่า จำหน่ายสายพันธุ์ไผ่ตัวนั้นนะแจ้งว่าถ้าเป็นไผ่เลี้ยงเนี่ย จะออกหน่อแค่ปีละ1ครั้งนะครับ ซึ่ง ผมก็แจ้งไปว่าข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นไผ่เลี้ยงใช้ลำหรือไผ่เลี้ยงหนัก หรือทางอีสานเราจะเรียกว่าไผ่สร้างไผ่หรือเสียงไผ่นะครับ ไผ่สร้างไผ่หรือเสียงไผ่หรือไผ่เลี้ยงใช้ลำเนี่ยจะออกหน่อช่วงกลาง ฤดูฝนนะครับ หรือว่าช่วงเข้าพรรษาแล้วนะครับ แต่ไผ่เลี้ยง เบานะครับ หรือว่าไผ่เลี้ยงหวาน ไผ่เลี้ยงน้อง ไผ่เลี้ยงสีทอง ไผ่เลี้ยงทวาย ไผ่เลี้ยง3ฤดูนะครับ หรือแม้แต่ชื่อที่บางท่านเรียกว่า ไผ่สะดิ้งนะครับ ตัวนี้จะออกหน่อได้ ตลอดนะครับ คำว่าตลอดคือ ในวงรอบของการทำหน่อนะครับ ก็จะมีการตัดแต่งกิ่ง ตัดลำเก่าออก การใส่ปุ๋ยนะครับ รดน้ำ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อนะครับ ว่าเป็นไผ่เลี้ยง3ฤดู หรือว่าไผ่เลี้ยงทวาย มีหลายชื่อนะครับ ยืนยันว่าไผ่ สะดิ้ง หรือว่าไผ่เลี้ยงสะดิ้งเนี่ยกับไผ่เลี้ยงหวานเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ไผ่เลี้ยงหวานหรือไผ่สะดิ้งนะครับ ความสูงเนี่ยจะไม่มาก จะน้อยกว่าไผ่เลี้ยงสร้างไผ่นะครับ หรือว่าไผ่ เลี้ยงลำนะครับ การซื้อหาไผ่ นะครับ ไผ่เลี้ยงหวานหรือว่าไผ่สะดิ้ง แนะนำนะครับให้ซื้อต้นพันธุ์จากสวนที่ ได้ปลูกนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆลองนึกดูนะครับตัวนี้เป็นไผ่สร้างไผ่นะครับหรือว่าเป็นไผ่เลี้ยงชายลำ ถ้าสมมุติว่ามีบางคนนะครับไปเจอไผ่สร้างไผ่แบบนี้แล้วขุดมาชำนะครับขุดมาจำหน่ายแล้วเรานำมาปลูก เพื่อที่จะทำหน่อเนี่ย แต่หน่อมันไม่ได้ออกตลอดนะครับออกแค่ปีละ1ครั้งแบบนี้ก็ ถือว่าแย่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการซื้อไผ่ก็ต้องดูสวนนะครับดูแหล่งที่มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไผ่เลี้ยงหวานหรือไผ่สะดิ้งนะครับก็คือสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่านะครับปัจจุบันเนี่ยไผ่เลี้ยงหวาน หรือแม้แต่ไผ่สร้างไผ่นะครับหรือไผ่ใช้ลำเนี่ย มันจะมีชุดที่ออกดอกแล้วนะครับก็คือไผ่เลี้ยงหวานที่กอแม่ออกดอกนะครับ แล้วก็ ตายไป ก็มีการนำเมล็ดมาปลูกทำการคัดสายพันธุ์ จึงทำให้ เป็นที่มาของชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นไผ่เลี้ยงหวานดกพิเศษตัวนี้ก็จะทางลุงกลมนะครับเป็นต้นตำรับอยู่ ทางสวนเองก็จะมีไผ่เลี้ยงหวานพิดานะครับ ไผ่เลี้ยงหวานสุพรรณ ซึ่งเวลาผมได้ไผ่ตัวไหนมานะครับถ้าว่าต้นสายหรือว่าต้นตำรับที่ทำการปลูกมาก่อนทำการคัดสายพันธุ์แล้วเนี่ยผมก็จะให้เกียรติของสวนนั้นๆนะครับผมจะไม่ตั้งชื่อใหม่ เพราะฉะนั้นการปลูกไผ่เลี้ยงหวานหรือว่าไผ่สะดิ้งนะครับถ้าเราปลูกจากต้น หรือว่าจาก สวนที่ ปลูกไผ่โดย ทราบอายุนะครับรวมทั้งคัดสายพันธุ์แล้วก็จะดีกว่าเพราะว่า กรณีที่เราปลูกจำนวนมากๆนะครับ เกิดปลูกไปแล้วมันออกดอกตาย นะครับก็จะต้องทำการปลูกใหม่ ช่วงประมาณ3ปีที่ผ่านมานะครับจะมี เพื่อนอยู่หนึ่งท่านอยู่ที่จังหวัดลำปางหรือลำพูนผมจำไม่ค่อยได้ละ ท่านปลูกอยู่30ไร่นะครับเป็นไผ่เลี้ยงหวานนี่แหละ30ไร่ขึ้นปีที่3นะครับกำลังที่จะเก็บหน่อขายเลยนะครับได้ผลผลิตอย่างดีเลย สรุปว่าออกดอกตายทั้งสวนเลยนะครับ เพื่อนๆลองนึกดูนะครับปลูก30ไร่แล้วออกหน่อตาย มันจะเสียทั้งโอกาสที่เราจะขายหน่อนะครับรวมทั้ง เสียเวลานะครับที่จะต้องทำการรื้อแปลง คุณพี่ท่านนั้นโทรมาต้องการต้นพันธุ์นะครับแต่ว่าผมเอง ต้นพันธุ์ที่เป็นไผ่ทราบอายุเนี่ยยังมีน้อยอยู่เพราะว่าเราค่อยๆปลูกแล้วก็ขยายจากสายพันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ รักชอบ ยังไงก็ลองเลือกกันดูนะครับเลือกปลูกเลือกหา สำหรับวันนี้ก็ให้ข้อมูลไว้เบื้องต้นนะครับผิดพลาดประการใดก็แจ้งกันได้ครับผม